อ่ะสวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเฉลย TEDEt ป หก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณิตศาสตร์นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันที่ อี พี ที่ห้าแล้วนะครับผมก็คือข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงข้อ ยี่สิบห้า นั่นเองครับ มาเริ่มกันที่ข้อ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ข้อ ยี่สิบเอ็ด เขาถามว่าพับกระดาษรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแผ่นหนึ่งให้เป็นดังรูป จงหาค่าของ x บวก y x กับ y ตรงนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ เราจะมาหาค่า y นะครับ หาค่า y เนี่ย ตรงนี้เขาบอกว่ามันพับเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับ แสดงว่าตรงนี้ก็มีค่า y เหมือนกันครับ เพราะทั้งสองมุมนี้มันพับเข้ามา แสดงว่ามันต้องมีค่าเท่ากัน ผมก็จะทำให้มันเป็นสัญลักษณ์เท่ากันนะครับ แล้วก็มุมตรงนี้นะครับ ก็คือจะรวมกันได้สามมุมเนี่ย หนึ่ง สอง สาม เนี่ย จะได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แล้วก็ผมก็จะมาเริ่มเริ่มหาง่ายๆก่อนครับ ก็คืออย่างแรกเนี่ย ผมก็จะมาหามุมนี้ก่อน มุมนี้ก็คือจะเท่ากับ ห้าสิบ องศา เพราะว่ามันอยู่ฝั่งเดียวกับ ห้าสิบ องศาตรงนี้นะครับ แสดงว่ามันมีค่าเท่ากัน แล้วก็มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนี้มีเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แล้วในนี้มันมีอยู่สองมุมแล้ว สองมุมรวมกันได้หนึ่งร้อยยี่สิบ อีกมุมหนึ่งจะเท่าไหร่ครับ ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา จะเท่ากับ หกสิบ องศา มุมนี้ก็จะเป็น หกสิบ องศาครับ และสังเกตอะไรไหมครับ มุม หกสิบ องศาเนี่ย จะเป็นมุมทะแยงกับมุมนี้ครับ มุม พอมุมเป็นมุมทะแยงกันนะครับ ก็จะได้เป็น หกสิบ องศาเท่ากันนะครับ หรือว่ามุมแย้งนั่นเองครับ นี่ อ่า หลังจากนั้นนะครับ เราก็หามุม y มุมฝั่งนี้ง่ายเลย ก็คือ สอง y นั่นก็คือเอา หนึ่งร้อยแปดสิบ ไปลบกับ หกสิบ แล้วก็ลบกับ เจ็ดสิบ ก็จะเท่ากับ ห้าสิบ นั่นเองครับ ห้าสิบ เนี่ย จะเท่ากับ สอง y แสดงว่า y เดียวจะเท่ากับ ยี่สิบห้า ครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า แล้วก็ต่อมาเราก็จะมาหาหาค่ามุม x นะครับ มุม x เนี่ย ก็เช่นเดียวกันเลยครับ มันถูกพับมาจากฝั่งนี้ แสดงว่าฝั่งนี้ก็มีค่า x เท่ากัน แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะมาหามุมรวมทั้งสามมุมเนี้ย มันจะได้เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ย ถ้าเกิดลบ หกสิบ ออกไปเนี่ย มันก็จะเหลืออยู่ x สองตัวนั่นเองครับ อ่ะ ลบ หกสิบ จะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็เหลือ x สองตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ จะเท่ากับ สอง x x เดียวจะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วนสอง หกสิบ จะเท่ากับ x อ่า ดังนั้นนะครับ x บวก y จะมีค่าเป็น หกสิบ บวก ยี่สิบห้า จะเท่ากับ แปดสิบห้า นั่นเองครับ ข้อนี้ตอบ แปดสิบห้า ครับ ต่อกันที่ข้อ ยี่สิบสอง นะครับ ข้อ ยี่สิบสอง เนี่ยเขาถามว่ากำหนดเงื่อนไขของเศษส่วนดังนี้ หนึ่ง เป็นเศษส่วนแท้ สอง เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ สาม มีตัวส่วนเป็น เก้าสิบเก้า สี่ มีตัวเศษเป็นจำนวนนับที่มากกว่า สิบเก้า จงหาว่ามีเศษส่วนที่สอดคล้องกับเงื่อนไขทั้งสี่ข้อข้างต้นนี้อยู่ทั้งหมดกี่จำนวน เป็นเศษส่วนแท้นี่ไม่ใช่ต้องไม่ใช่เศษส่วนเกินกับเศษส่วนค้างนั่นเองครับ แล้วก็เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเนี่ยก็คือต้องหารต่อไม่ได้แล้ว หารเศษและส่วนลงตัวอีกไม่ได้แล้วครับ มีตัวเลขที่หารเศษและส่วนลงตัวอีกไม่มีแล้ว มีอย่างที่สามก็คือมีตัวส่วนเป็น เก้าสิบเก้า อย่างที่สี่ก็คือมีตัวเศษเป็นจำนวนนับที่มากกว่า สิบเก้า ตัวเศษเนี่ยเป็นอะไรได้บ้างครับ ก็ ยี่สิบถึงเก้าสิบเก้า ก็จะเป็นได้ทั้งนี้ครับ อย่างแรกนะครับ เราก็จะหาว่ามันเป็นได้ทั้งหมดกี่ตัวตัวเศษ ก็เพราะยังไงตัวส่วนมันก็ต้องเป็น เก้าสิบเก้า อยู่แล้ว ยี่สิบถึงเก้าสิบเก้า ก็จะมีอยู่ แปดสิบ ตัวครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะหาว่า เอ๊ะ มันต้องเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเนี่ย แสดงว่ามันตัวส่วนกับตัวเศษเนี่ย มันต้องไม่มีจำนวนที่เป็นตัวประกอบร่วมกันครับ ตัวประกอบของ เก้าสิบเก้า มีอะไรครับ มีหนึ่ง หนึ่งนี้รวมได้นะครับ สาม สิบเอ็ด สามสิบสาม เนี่ย สามสิบเอ็ด สามสิบสาม เนี่ย มันไม่ควรมีอยู่ในนั้นครับ แสดงว่าเราต้องหาจำนวนที่หารสาม หารสิบเอ็ด แล้วก็หารสามสิบสาม ลงตัวนะครับ แล้วก็ตัดตัวนั้นออก แล้วก็มาลบกับ แปดสิบ ตัวครับ อ่า อย่างแรกนะครับ ตัวที่หารสามลงตัวเนี่ย ก็จะมีอยู่ ยี่สิบ น่าจะเป็นตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ต้องมากกว่า ยี่สิบ ด้วยนะครับ ยี่สิบสี่ แล้วก็ยาวไปจนถึง เก้าสิบเก้า ครับ ตัวที่หาร สิบเอ็ด ลงตัวเนี่ย ก็จะมี ยี่สิบสอง สามสิบสาม สี่สิบสี่ ไปถึง เก้าสิบเก้า ครับ แล้วก็หาร สามสิบสาม ลงเนี่ย ก็จะมีอยู่ สามสิบสาม หกสิบหก แล้วก็ เก้าสิบเก้า ครับ มีอยู่สามตัว ตัวสามหารสามลงเนี่ยก็จะมีอยู่สามตัว หารสิบเอ็ดลงเนี่ยก็จะมีอยู่ แปดตัว ก็คือ ยี่สิบสอง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด แปด แปด เก้า เก้า มีอยู่แปดตัวนั่นเองครับ แล้วก็หารสามลงตัวเนี่ยก็จะมีอยู่ เอาต้นปลายหารต้นแล้วก็บวกหนึ่งจะเท่ากับ สิบเจ็ด โอ้ยไม่ใช่ครับ สาม เจ็ดสิบแปด หารสามเนี่ยจะได้ ยี่สิบหก บวกหนึ่งก็จะได้เป็น ยี่สิบเจ็ด ตัว ก็จะมีอยู่หารสามลงตัวก็จะมีอยู่ยี่สิบเจ็ดตัว แปดตัวกับสามตัว แล้วก็ เวลาเราจะมาลบกันเนี่ยฮะ เราเนี่ยต้องเอาตัวที่มันไม่ซ้ำมาด้วยนะครับ อย่างเช่น เก้าสิบเก้าเนี่ยมันซ้ำกันเห็นไหมครับ หกสิบหกมันก็ซ้ำกันเห็นไหมครับ กับ สามสิบสามเนี่ยมันก็ซ้ำกันทั้งสามตัวเลย ดังนั้นเราต้อง ลบ ตัวที่มันซ้ำกันเนี่ย ก็คือเอายี่สิบเจ็ดบวกแปด แล้วก็ลบสามตัวครับ จะเท่ากับสามสิบสองตัวนั่นเองครับ ข้อ ข้อนี้ก็จะเอาแปดสิบมาลบ ก็จะตอบเป็นสี่สิบแปดตัวครับ มาต่อกันที่ข้อยี่สิบสามนะครับ ข้อยี่สิบสามเนี่ยเขาถามว่าเจนี่สร้างผลงานศิลปะ ปักหมุดสิบตัวบนเส้นรอบวงของวงกลมวงหนึ่งบนกระดาษแข็ง โดยให้ระยะห่างระหว่างหมุดที่อยู่ติดกันบนเส้นรอบวงของวงกลมเท่ากันเสมอ แล้วใช้ไหมพรมพันกับหมุด โดยเริ่มจากหมุดตัวที่หนึ่งและข้ามหมุดไปทีละสองตัวในทิศทางตามเข็มนาฬิกา ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆจนไหมพรมกลับมาพันหมุนตัวที่หนึ่งอีกครั้งจะถือว่าผลงานเสร็จสิ้น จงหาว่าผลงานศิลปะที่เสร็จสิ้นแล้ว นี้มีเส้นขนานกันทั้งหมดกี่คู่ อย่างแรกนะครับ เราก็จะ มาเริ่ม <laughs> พันให้มันเป็นรูปกันเลยครับ ผมก็จะพันปุ๊บชึบ แล้วก็สามก็ไปต่อกันที่หกแล้วกันครับ หก แล้วก็ต่อกันที่เก้าครับ อ่า ค่อยๆไปเรื่อยๆครับ เก้าก็จะกลับมาที่สองครับ พันหมุนไปเรื่อยๆครับ แล้วก็จะมาที่ห้าครับ บวกมาสาม แล้วก็จะไปที่แปดต่อครับ แล้วก็ไปที่หนึ่ง ก็จะถือว่าเป็น อันเสร็จสิ้นครับ อ่า แล้วเขาบอกหาเส้นขนานนะครับ ว่ามันจะมีเส้นที่ขนานกันกี่เส้น อย่างแรกนะครับ ก็จะมาสังเกตเลยว่ามีเส้นไหนขนานกันบ้าง อ่ะ อันนี้เส้นที่หนึ่งแล้วครับ อ่ะ หนึ่งเส้น แล้วก็อันนี้อีกเส้นหนึ่งครับ สองเส้น ผมว่ามันใหญ่ ใหญ่ไปแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวลดขนาด อ่ะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง แล้วก็เส้นที่สาม แล้วก็เส้นที่สี่ แล้วก็ อุ้ย โทษทีครับ กลับไปก่อน กลับไปก่อน แล้วก็เส้นที่ห้าครับ อ่า ก็จะมีอยู่ห้าคู่นั่นเองครับ ข้อนี้เลยตอบห้าคู่ ข้อที่ยี่สิบสี่กันเลยครับ ข้อที่ยี่สิบสี่เนี่ยเขาถามว่ามาตราส่วนของแผนที่ฉบับหนึ่งเป็นหนึ่งต่อสองแสน ถ้าโซเฟียเดินทางไปกลับระหว่างจุดสองจุดที่อยู่ห่างกันสิบสองเซนติเมตรบนแผนที่ โดยโซเฟียเดินทางด้วยความเร็วคงที่ที่หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง จงหาว่าโซเฟียใช้เวลาในการเดินทางไปกลับครั้งนี้ทั้งหมดกี่นาที อย่างแรกนะครับ ผมก็จะโฟกัส keyword เขาก่อนว่าไปกลับ แล้วเขาบอกว่าอัตราส่วนในแผนที่เนี่ยคือหนึ่งต่อสองแสน ดังนั้นหนึ่งในเซนติเมตรในแผนที่เนี่ยก็จะเท่ากับสองแสนเซนติเมตรในชีวิตจริง และผมก็จะแปลหน่วยให้มันเป็นเมตรนะครับ ก็หนึ่งเซนติเมตรเนี่ยก็จะเท่ากับสองพันเมตรในชีวิตจริงครับ โดยการส่วนร้อยนี่นะครับ อันนี้ส่วนร้อยก็จะเป็นเมตร แล้วถ้าเกิดส่วนพันอีกเนี่ยก็จะกลายเป็นกิโลเมตร ก็จะเป็นหนึ่งเซนติเมตรในแผนที่เนี่ยเท่ากับสองกิโลเมตรในชีวิตจริง แล้วเขาเดินทางขาไปเนี่ยสิบสองเซนติเมตร ก็จะเป็นสิบสองเซนติเมตร ก็จะเท่ากับยี่สิบสี่กิโลเมตรในชีวิตจริง แต่เขาถามว่าไปกลับนะครับ ไปกลับก็จะเป็นสี่สิบแปดกิโลเมตร แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาหาเวลานะครับ ก็จะใช้สูตร v เท่ากับ s ส่วน t ก็คืออัตราเร็วจะเท่ากับ s ก็คือระยะทาง t ก็คือเวลา ตอนนี้เรารู้ v กับ s v คือเท่าไหร่ครับ v คือหกสิบ อัตราเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะเท่ากับ สี่สิบแปด ส่วน t ย้ายย้ายครับ ก็จะเป็น t จะเท่ากับ สี่สิบแปด ส่วน หกสิบ อ้าว สี่สิบแปด ส่วน หกสิบ ก็ถือว่าเป็น สี่สิบแปด ใน หกสิบ ของชั่วโมงใช่ไหมครับ อ้าว แล้วชั่วโมงหนึ่งมี หกสิบ นาทีก็คูณ หกสิบ ตัดตัดก็จะเป็น สี่สิบแปด นาทีพอดีเลยครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบ สี่สิบแปด นาทีครับ ต่อมานะครับ เป็นข้อที่ ยี่สิบห้า เป็นข้อสุดท้ายของ part นี้ อี พี นี้นะครับ ก็เขาข้อที่ ยี่สิบห้า เนี่ยเขาถามว่าแบบรูปของเศษส่วนแบบหนึ่งเป็นดังนี้ โดยที่จำนวนที่เติมลงในสี่เหลี่ยมเป็นจำนวนเดียวกันทั้งหมด ถ้าผลบวกของเศษส่วนทั้งหมดในแบบรูปนี้เท่ากับ สิบห้า จงหาว่าเศษจงหาว่าจำนวนที่เติมลงในสี่เหลี่ยมคือจำนวนใด อ่ะ อย่างแรกนะครับ เราก็จะมาหาอย่างนี้นะครับ ดูสังเกตแบบรูปดูครับว่า เออเนี่ย เห็นไหมครับ สี่เหลี่ยมเนี่ยคือส่วนใช่ไหมครับ ทั้งสองตัวนี้เนี่ยมันรวมกันได้หนึ่งพอดี สองตัวนี้ก็เหมือนกันครับ แล้วเขาบอกว่าในแบบรูปนี้เนี่ย เศษส่วนทั้งหมดเนี่ยมีอยู่สิบห้าตัว สองตัวเนี่ยมันจะรวมกันได้หนึ่งพอดี แสดงว่า <coughs> แสดงว่านะครับ มันจะมีอยู่สิบห้าคู่นั่นเองครับ ในแบบเศษส่วนนี้ จะเท่ากับมีอยู่สามสิบจำนวนนั่นเองครับ แล้ววิธีการหาจำนวนเนี่ย เราสามารถนำเอามาหาสี่เหลี่ยมได้นะครับ ก็คือแบบวิธีการหาจำนวนก็คือต้นก็คือสี่เหลี่ยมลบสองแล้วก็ลบสองอีกทีนึง ซึ่งก็คือตัวต้นตัวนี้นะครับ ปลายลบต้น หารห่างก็คือสองนะครับ สอง สอง สองนะครับ บวกหนึ่งเนี่ย จะมีค่าเท่ากับสามสิบจำนวน ดังนั้นเราก็จะย้ายหนึ่งไปลบก่อนนะครับ ก็จะเป็นยี่สิบเก้าจะเท่ากับสี่เหลี่ยมลบสอง ลบสอง ย้ายวงเล็บ เอาวงเล็บออกเลยก็ได้ครับ ก็คือลบสี่นั่นเอง ลบสี่ หลังจากนั้นย้ายสองไปคูณก็จะเป็นห้าสิบแปดนะครับ จะเท่ากับสี่เหลี่ยมลบสองลบสอง ก็คือลบสี่แหละ แล้วก็ย้ายลบสองลบสองเนี่ยไปบวกครับ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจะเท่ากับห้าสิบแปดบวกสี่ สี่เหลี่ยมเนี่ยจะเท่ากับหกสิบสองนั่นเองครับ ข้อนี้ตอบว่าหกสิบสองครับ จำนวนที่เติมลงในสี่เหลี่ยมคือหกสิบสองครับ อ่า ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ part นี้นะครับ ใครมีข้อสงสัยก็สามารถถามในคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เหนือเด็กดีขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ